สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน ท่านผู้มีบุญและบารมี ยินดีทุกๆท่านเข้าสู่การทำนายดวงชะตาและวาสนาของท่านผู้เกิดในราศีมังกร หากทุกท่านเข้ามาแล้ว เพื่อเป็นการน้อมรับคำทำนายเปิดประตูเงินเปิดประตูทอง เปิดประตูแห่งความโชคดี ให้ตัวของท่านนั้นจงกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เมื่อราหูย้ายครั้งยิ่งใหญ่ในรอบ หนึ่งพัน ปี ท่านผู้เกิดในราศีมังกร คือจุดพลิกชะตาชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ของตัวท่าน ราหูย้ายในครั้งนี้คือการเปลี่ยนแปลง คือการเปิดทาง แห่งแสงสว่างอันเจิดจ้าดังแสงสปอตไลท์ แสงนี้จะช่วยหนุนในเรื่องของการงานและการเงิน การงานจะเกิดจากความรุ่งเรืองและความสำเร็จ การเงินตัวของท่านนั้นจะได้จับเงินก้อนโตจากโชคลาภลอย ตัวของท่านผู้เกิดในราศีมังกร นับตั้งแต่เดือนเมษายนนี้เป็นต้นไป จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองและมีแต่ความสำเร็จ อย่างแน่นอน สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน ท่านผู้มีบุญและบารมี หากว่าทุกท่านเข้ามาแล้วอย่าเลื่อนผ่านเป็นเด็ดขาด ตัวของเรานั้นมีบุญและวาสนาและดวงที่สมพงษ์กันแล้ว หากว่าทุกท่านเข้ามาแล้ว จงเปิดประตูเงินเปิดประตูทอง เปิดประตูแห่งความรัก เปิดประตูแห่งโชคลาภ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงได้รับรู้และปกปักรักษา ได้คุ้มครองและขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนั้น จงประทานพรให้แก่ตัวของท่าน ทุกๆคนนั้น สมดังปรารถนาทุกประการด้วยเถิด ท่านรู้หรือไม่ว่าตัวของท่านนั้นกำลังจะหมดเคราะห์หมดโศก และจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมต่างๆ และนับตั้งแต่ที่ตัวของท่านได้ฟังคลิปนี้วันนี้เป็นต้นไป ดวงการงานเปิด ดวงการเงินเปิด เมตตามหานิยมจงเปิด ผู้ใดเห็นก็มีแต่ความเมตตา พบเจอแต่คนมีบุญและวาสนา นำพาแต่ความเจริญรุ่งเรืองและความก้าวหน้า มาให้แก่ตัวของท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง มีแต่ความเมตตาและประทานพรให้แก่ตัวของท่าน ให้ตัวของท่านนั้นมีเงินมีทองอันมากมายมหาศาล ไหลเข้ามาเทเข้ามา เปรียบดังทะเลอันกว้างใหญ่มหาศาล ขอให้ตัวของท่านนั้นมีทรัพย์สินอันมากมาย เหลือกินเหลือใช้ มีช่องทางใหม่ๆในการทำมาหากิน ได้รับแต่โอกาสดีๆ มีแต่คนหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้น อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สิน และปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง และถ้าหากว่าท่านคนใดที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ อย่าเลื่อนผ่านเป็นเด็ดขาด ให้ตัวของท่านนั้นฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วดวงของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดวงการงาน ดวงการเงิน ดวงของความรักของท่านนั้นกำลังจะรุ่ง และพุ่งขึ้นแรงอย่างหนัก แต่ถ้าหากว่าใครคนใดที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแล้ว บอกได้คำเดียวเลยว่า ตัวของท่านนั้นพลาดอย่างหนัก แต่ถ้าหากใครคนใดที่ไม่เชื่อนั้นห้ามลบหลู่เป็นเด็ดขาด ให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุ มาสามครั้ง พร้อมกับวันเดือนปีเกิดของตัวท่าน เพื่อส่งกระแสบุญเหล่านี้ให้ไปถึงสกลโลก และหลังจากวันนี้เป็นต้นไปชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านนั้น กำลังจะพบกับความโชคดี เงินก้อนใหญ่งานก้อนโตโอกาสใหม่ๆกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านแล้ว และสิ่งที่สำคัญที่สุดท่านและครอบครัวของท่านนั้น จะหลุดพ้นจากความลำบากกรากกรรมต่างๆ นับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไป สิ่งที่ท่านคิด สิ่งที่ท่านหวัง สิ่งที่ตัวของท่านนั้นเคยปรารถนามานาน กำลังจะเข้ามาหาตัวของท่านแล้ว ตัวของท่านนั้นจะสมหวังดังปรารถนาทุกประการ ดวงของโคตรมหาเศรษฐี กำลังจะมาถึงตัวของท่านแล้ว บอกได้เลยว่าตัวของท่านนับตั้งแต่วันนี้ จะเป็นโคตรมหาเศรษฐีจะมีเงินและทองหลั่งไหลเข้ามาเทเข้ามา อย่างไม่มีวันหยุดไม่มีวันสิ้น ให้ตัวของท่านนั้นได้รับทรัพย์แบบไม่ทันตั้งตัว เพราะว่าโชคลาภลอยครั้งยิ่งใหญ่จะเข้ามาเยือน จากการถูกหวยรวยเบอร์จากการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง จากคนที่เคยขัดสนเรื่องเงินเงินทองทอง จะกลับกลายมาเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน ขอให้ตัวของท่านนั้นน้อมจิตอธิษฐานแล้วกล่าวคำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญ ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งความมั่งคั่งและความร่ำรวย ทั้งหลายทั้งปวงจงบังเกิดแก่ตัวของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอให้งานดีเงินปัง การงานเจริญรุ่งเรืองและมีแต่ความก้าวหน้า โชคลาภก้อนใหญ่หล่นทับ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้านั้น ร่ำรวยดั่งแรงอธิษฐานดั่งแรงปรารถนาด้วยเถิด จากนี้เป็นต้นไป ดวงชีวิตจงพลิกเปลี่ยน เปลี่ยนจากดวงร้ายๆกลับกลายมาเป็นดวงดี เปลี่ยนจากชีวิตที่ไม่เคยได้ไม่เคยมี กลับกลายเป็นดวงของมหาเศรษฐี ดวงดีแบบไม่ทันตั้งตัว และขอให้บุญเก่าจงหนุนนำให้ชีวิตนั้น มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองและมีความก้าวหน้าแบบทวีคูณ จงทำให้ตัวของท่านทุกๆคนที่ได้ฟังคลิปนี้นั้น มีเงินและทองเหลือกินเหลือใช้ ทุกๆคนในครอบครัวมีแต่ความเจริญและความก้าวหน้า ขอให้ตัวของท่านทุกๆคนนั้นมีเงินและทองไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ตนเองและคนในครอบครัว และนับตั้งแต่ที่ตัวท่านได้ฟังคลิปนี้วันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ง่ายดายดังกับว่า มีเหล่าเทพเหล่าเทวดาทั้งหลายทั้งปวงคอยปกปักรักษาและคอยช่วยเหลือ ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำอะไรก็ง่ายดายแบบผิดสังเกต จนทำให้ตัวของท่านนั้นตกใจ ดวงการงานดวงการเงินดวงของความรักของตัวท่านนั้นกำลังจะรุ่งและพุ่งขึ้นแรงแบบสุดๆ ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเป็นข้าราชการงานหลวง ก็จะได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขายก็ดีงานประจำก็เด่น งานเสริมก็จะทำเงินหลั่งไหลเข้ามาอย่างมหาศาล งานข้างหลังหรือว่างานข้างหน้า ก็จะรุ่งและพุ่งขึ้นแรงแบบสุดๆ ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำสิ่งใด ก็จะเกิดความสำเร็จหมดทุกสิ่งหมดทุกอย่าง และที่สำคัญที่สุดปัญหาต่างๆที่ตัวของท่านนั้น ได้ประสบพบเจอในเดือนที่ผ่านมา ก็จะคลี่คลายและจางหายออกไปในที่สุด แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นยังรู้สึกว่าทำอย่างไรดวงก็ยังไม่ดี ทำอย่างไรดวงก็ยังไม่ขึ้น แม่หมอขอแนะนำท่านอย่างนี้เลยว่า ในเมื่อใดที่ตัวของท่านนั้น ได้ทำบุญหรือทำทาน ไม่ว่าบุญนั้นจะเป็นบุญเล็กหรือบุญใหญ่ ให้ตัวของท่านนั้นน้อมจิตอธิษฐานแล้วกล่าวคำว่า สาธุ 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 ผลบุญที่ข้าพเจ้าได้สร้างมาในวันนี้ ให้ไปถึงบุคคลที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกิน ทั้งที่ข้าพเจ้ารู้หรือไม่รู้ก็ตาม จงหยุดจากการจองเวรจองกรรมต่อกันและกัน ขอให้คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งหลายได้รับรู้ และให้พรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอให้ข้าพเจ้านั้นดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิด เงินไหลนองทองไหลมา มีเงินเก็บไม่ขาดมือ มีเงินเข้าไม่ขาดสาย ข้าพเจ้าจะนำเงินที่ได้ไปสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างบุญสร้างกุศล สร้างแต่กรรมดีสร้างประโยชน์ให้กับสังคม ต่อไป ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงจงประทานพร ให้แก่ตัวของข้าพเจ้านั้น มีเงินเก็บไม่ขาดมือ มีเงินเข้าไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นรายล้อมไปด้วยสิ่งดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเหล่าเทพเหล่าเทวดาทั้งหลายทั้งปวง มีความเจริญรุ่งเรืองไปด้วยทรัพย์สินและบริวาร อุดมสมบูรณ์แบบนี้ไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้น ขอให้ร่างกายของข้าพเจ้านั้น สุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป จนถึงสิ้นอายุขัยของข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 และอย่าลืมสร้างบุญสร้างบารมีด้วยการทำดี ความดีที่ต้องมีคือคุณธรรม สิ่งที่ต้องจดจำคือบุญคุณ สิ่งที่ต้องทนุบำรุงคือศาสนา และบุคคลที่ควรเคารพบูชาคือบิดามารดา แล้วความเจริญรุ่งเรืองทั้งหลายทั้งปวงจะบังเกิดแก่ตัวของท่าน และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นการเปิดประตูเงินและเปิดประตูทอง และอย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อให้ท่านคนใดที่ยังไม่รู้ที่ยังไม่ได้ฟัง ได้รับรู้และได้รับฟัง และท่านคนใดที่แชร์คลิปนี้ออกไปจะได้รับบุญอันมากมายอย่างมหาศาล เพราะว่าตัวของท่านนั้นได้บอกต่อบุญอันใหญ่หลวงมหาศาล บุญทั้งหลายทั้งปวงที่ตัวของท่านนั้นได้แชร์คลิปนี้ออกไป จะกลับคืนมาหาตัวของท่าน ร้อยเท่าพันเท่าอย่างแน่นอน